อุ้ยหลายคนคงได้ดูแล้วแหละ เพราะว่ามีคลิปที่เจมส์จิเนี่ยเขาไปร้อง
อืม
featuring นะคะกับแซคชุมแพในเพลงคำแพ
ค่ะ
เชื่อไหมร้อง featuring กันได้แป๊บเดียวปล่อยคลิปออกมาคนดูยอดดูอ่ะสองร้อยสามสิบสอง ล้านวิว ซึ่งตอนนี้คงทะยานไปมากกว่านี้แล้วล่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยยังได้เป็นทูตสันถวไมตรีด้วยนะคะ สองร้อยสามสิบสอง
อ่า
ล้านวิวเนี่ยเป็นต้นฉบับของคำแพง แต่ว่าตอนนี้ของเจมส์จิอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ค่ะ
ลงไปได้สองวัน
อืม
นะอ่ะไปดูภาพกันค่ะ
แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่ฮู้ซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
น้องเจมส์จิพัฒนาการด้านการร้องเพลงพัฒนาไปมาก
ไปมากจริงๆ
เออมากนะปึ้มปึ้มปิ่มมากนะคะ เข้าห้องอัดร้องเพลงคำแพงกับต้นฉบับแซคชุมแพนักร้องลูกทุ่งอีสานอินดี้เซอร์ไพรส์แฟนเพลงมากรวมถึงแฟนคลับของทั้งคู่นะคะ ซึ่งเวอร์ชันนี้ปรับดนตรีใหม่ให้ดูเป็นสากลแล้วก็ฟังสบายมากขึ้น หลังบทเพลงคำแพงของแซคชุมแพเนี่ยสร้างปรากฏการณ์มียอดวิวใน YouTube ทะลุ สองร้อยสามสิบ ล้านวิว แล้วก็ปล่อยเพลงออกมาเนี่ยเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนี่เอง
ใช่ค่ะ ส่วนทางด้านผู้บริหารค่ายเพลง Big Love Music ต้นสังกัดของแซคชุมแพนี่ก็บอกว่าพระเอกหนุ่มเจมส์จิกำลังจะมีโครงการ เอ อี ซี นะคะ ไปโชว์ประเทศเพื่อนบ้าน มีที่ลาวพม่าเขมร แล้วก็เห็นว่าแซคเนี่ยมีบุคลิกมีน้ำเสียงที่โดดเด่น รวมไปจนถึงมีการแสดงบนเวทีที่น่าสนใจ ก็เลยจะชวนไปร่วมทัวร์คอนเสิร์ตโปรเจกต์นี้ด้วย ถือว่าเป็นเกียรติและขอบคุณที่ให้โอกาสเรานะคะ
อืม
ถึงแม้ว่าเจมส์จิจะเป็นคนพิจิตรไม่มีสำเนียงอีสาน แต่พอได้มาฝึกร้องก็สามารถทำได้ดีนะลงตัวเลยทีเดียว
จริง ดูตั้งใจมากเลยนะคะ แล้วเจมส์จิก็โพสต์ภาพด้วยพร้อมกับข้อความว่าได้ร้องเพลงกับพี่แซคชีวิตการร้องเพลงเปลี่ยนเพราะพี่แกนี่แหละนะคะ อยากจะให้ไปฟังกันจริงๆนะครับ
อ่ามามาไปดูไปดูนิดนึง
อยากดูเต็มๆเลยอ่ะ
ดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่ฮู้ซา นั่งห้องนอนให้ย้อน
ถ้าอยากดูเต็มๆไปช่วยเพิ่มยอดไลค์ได้ใน YouTube นะคะ
ได้เลยล่าสุดเจมส์จิรายุได้รับเลือกเป็นทูตสันถวไมตรี หนึ่งร้อยสามสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยญี่ปุ่นนะคะพระเอกหนุ่มจะเข้าร่วมพิธีการแต่งตั้งในงานไทยเฟสติวัลปี สองพันสิบเจ็ด ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ ก่อนหน้านี้เจมส์ไปเรียนแล้วก็ฝึกซ้อมพร้อมกับผลงานเพลงอยู่ในใต้สังกัดของ Universal Music Japan
อืม
นะคะและนอกจากนี้ก็ยังมี First Photo Book
ค่ะ
นะคะวางขายในประเทศญี่ปุ่นด้วย
เออแล้วเพลงนี้เพลงนี้แหละน้องเจมส์ที่
น้องจะเพิ่มฐานยอดแฟนคลับไปมหาศาลมาก
ใช่ พี่ว่ามาถูกทางละนะ
ใช่